พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง จิตดีมีปัญญาได้จากการฝึกฝน ต้องฝึกจิตก่อน พัฒนาจิตให้มันดี จิตดีมีปัญญา รับรอง ครรลองที่สองมาแล้วโดยอัตโนมัติ คือ พัฒนาการศึกษา อยากจะเรียน อยากจะรู้ อยากจะดู อยากจะเห็น อยากจะเป็นพยานหลักฐานให้แก่ตัวเอง ถ้าจิตไม่ดีแล้ว เลวทั้งหมด ไม่อยากจะเรียนอะไร ไม่อยากจะศึกษาอะไร ถ้าเป็นนักเรียนก็เลว ไม่เอาเหนือเอาใต้ วิ่งเล่นให้เกลียวกราวเหมือนลิงข้างบางชะนี ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องฝึกตั้งแต่เล็กๆ นิสัยปัจจัยแปลว่าแบบอย่าง แบบไม่ดีเพราะนิสัยมันไม่ดี ถ้าจิตใจดีแล้วแบบสวย รวยด้วย มีแบบมีผัง มีแปลน ทำอะไรมีแผนผัง มีแบบแปลน ถึงจะถูกต้องตามวิธีการที่พระพุทธเจ้าสอนมา นี่เป็นจุดมุ่งหมายที่น่าเสียดายมาก คนเราเข้าใจผิดกันมากมาย อยากจะหลับตาไปสวรรค์นิพพาน ไปเห็นพระพุทธเจ้ามาคุยกันสนุกสนาน มันจะเบลอไปนะ เมื่อสองวันมานี้เขามาเล่าให้ฟังว่า แหมหลวงพ่อเอ๋ย เมื่อคืนฉันนอนไม่หลับ ดีใจเหลือเกิน พระพุทธเจ้ามาหา สวยมากเลย เอาละให้คะแนนไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือประสาท มีมาเยอะ โรคประสาทขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจริญสมาธิไม่ได้นะ โปรดตั้งใจฟัง อาตมาได้ประสบมา เลือดลมไม่ดี เจริญพระกรรมฐานไม่ได้ เป็นด็อกเตอร์ เครียดเนื่องจากขาดทุน สิบห้า ล้าน เลยไปนั่งเจริญพระกรรมฐานในกรุงเทพ นั่งแค่วันเดียว จำภรรยาไม่ได้ จำลูกไม่ได้ ขนาดเป็นด็อกเตอร์นะ ไปหาพระหมอดูบอกว่าถูกแรงสินบน ผีเข้าเจ้าทรง ว่ากันไปนั่น รักษาไปก็ไม่หาย พลเอกทองคำศรีโยธิน เอามาที่วัด อาตมาดูแล้วเครียดมาก เครียดแล้วเกร็งเลยนะ จำแฟนไม่ได้เลยจะเอายังไง เลยให้เอาจดหมายของอาตมาไปที่โรงพยาบาลพญาไทให้หมอฉีดยาให้สองเข็ม หายเดี๋ยวนั้นเลย ภาวะไม่สู่ความเป็นปกติ เจริญสมาธิไม่ได้ เดี๋ยวก็เกรงเดี๋ยวก็เครียด ระวังนะ ส่วนมากจะเป็นนักเรียนนักศึกษา ไม่ใช่ว่าเป็นโรคประสาทแล้วมานั่งสมาธิจะหาย ไม่ใช่ ตีความให้มันถูกต้องหน่อย
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง